เรายังไม่ได้บอกว่าบอสชื่ออะไร
Skeleton Prime ครับ
เออเกตันพายโต๊ะ
เอาละครับ เราจะนับเขาดาวใน 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ครับผมทำไมจุดไม่ไปเนี่ย ไปแล้ว อีว้า เย้สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
เอ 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 เอ
คอมกู
เอ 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 อ้าวผู้หมด เดี๋ยวมึงมันกันไปได้สัตว์มันกันไปละ
โอ้กูมึนสวัสดีครับชาวเกมเมอร์นะฮะเราเปิดอลังการมาอยู่ในเราสู่ MunGamer ฟอยไปเตย
วันนี้นี่ผมแต่งตัวนานประมาณครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยเพื่อนำเสนอคอนเซปต์นี้เนี่ย
เวลเวล
เวลเวล เวล
ไอที่มันร้อง In the Sky Fall หรือเปล่าครับ
นั่นมันอเดลครับ
อ๋อ โอเคครับไปกันเถอะ ไม่ไปละ
เราทำอะไรไม่บอกเลย Stop
Stop man stop โอเคผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อเดี๋ยวไม่ใช่
ใช่เหรอ
มาอยู่กับ Terraria Boss Fight นะครับผม มีใครก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับผม
พยายาม
เปลี่ยนชื่อนะว่า
What the
หลังจากที่
fuck
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 5 วันแล้วครับผมก็ทำการอัปเกรดตัวเองนะในการใส่ชุด Beetle หมดแล้ว แล้วก็ มีอาวุธใหม่นะครับผมหลังจากที่เนี่ยเราทำการ สุ่มไม่ใช่เรียกโกเลมมาเรื่อยๆนะก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คุณก้องก็มีพลังใหม่นะครับผม นี่ผมก็มีนี่เห็นไหม
เยอะครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับแล้วก็ผมมี
ใช่ผมนี่เรามี นี่ด้วย นะฮะ เพื่อทำการฆ่าบอสอย่างสนุกสนานนะครับผมบอสตัวแรกที่ชื่อว่าอะไรครับตัวแรกอะไรตัวเดียวเนี่ยแหละชื่อว่าอะไรครับ
นะ เพราะตัวที่เรากำลังจะสู้เนี่ย
ใช่
ชื่อว่าอะไรครับคุณบีมครับ
ชื่อว่าอะไรครับคุณก้องครับ
ชื่ออะไรครับคุณบีมครับ
ชื่อว่าบอส
<gasps> ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
Fucking damn shit
เดี๋ยว พักสักครู่ฮะ โอเคมาแล้วครับผมโอ้โหนะก็
มา
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมก็ตัดฉับแป๊บเดียวใช่นะเราไปฆ่าบอสกันดีกว่านะครับผม
อะไรเกิดขึ้น ครับ
บอสที่เราจะ
เราจะไปฆ่าบอสกันนะครับ
ใช่ครับผมฆ่าบอสเปิด PVP ดิเปิด
แล้วใครขว้าง KO Cannon ให้กู
PVP เปิด PVP ไม่ใช่ละ นะผมก็ฆ่าเลยครับรอบแรกนี้เราจะ
<laughs> ฆ่าบอส
ทำการ ไม่ออมมือนะครับผมให้กับบอสนั่นเองนะครับ
รอบแรกเป็นรอบโซโล่ที่จริงรอบแรกมันควรเป็นรอบออมมือนะแล้วรอบที่สองเป็นรอบ
เอาจริงใช่ไหม
ลุมสกรรม
รอบนี้เราเอาจริงก่อนนะครับเรา
ไม่เอาครับเราอินดี้ครับเราต้องการให้
<laughs> ใช่
คุณเชนปลดปล่อยอารมณ์ส่วนตัวก่อนนะครับผม
ครับผม ปลดปล่อย
คุณบีม
ความเป็นเกย์ในตัวมัน
สมุนนะครับสมุนนะครับสมุนเดี๋ยวผมจะขว้างระเบิด เพื่อความเท่
โอเคครับผมก็กูอยากเลอออกมาเองมึง you know man you know
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าบอสชื่ออะไร
Skeletron Prime ครับ
เกตันพายโต๊ะ
ชื่อมุมข้อมูลอยู่ขวาล่างครับผมไอ้ซ้ายล่างฮะแล้วก็การคราฟอยู่ขวาล่างนะครับผม ระบายกันให้เต็มที่ครับตอนนี้
จังหวะนี้นะครับแล้วบอสมึงไม่ใช้ปืนคานิวอลมึงเหรอ
ระบาย โอ้กระตุก
ผมรู้หน้าที่ผมแล้วเดี๋ยวผมจะปาระเบิดควันให้แล้วกันครับสวยดี
<laughs> นั่นไง
เรียบร้อยครับผม
ตายจบ
ความชัยชนะของเรานะครับ
นะฮะ
ควันเต็มไปหมดเลยจริง
คือ นี่จบละเห็นไหมง่ายไหม นะ ก็เราก็จะได้เป็น Soul of Fright นะครับผมแล้วก็ Hollow นะแล้วก็ยา
เดี๋ยว
นะครับผม
ไอหลุมศพที่มีผ้าแปะอยู่นี่คือของใหม่แล้วฮะ
ไหนผมไม่เห็นอ๋อเนี่ยนะ
เนี่ยหลุมศพเนี่ย เจ๋งดิ
คือจะปรับอะไรเยอะ
คือหลุมศพมันมีผ้าแปะได้ไงวะเนี่ย
นั่นดิ
โอเคนะบีมรอบสองเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาคนดูมากนะฮะ
แล้ว นะเสียเวลากูด้วยไม่ใช่ละนะครับผมก็ ลุยเลยนะออมมือกันหน่อยนะครับผมแต่ก็สู้กันหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็จะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ไปลุย
ใช่เดี๋ยวผมปล่อยควันกัน ไฟพร็อพ
โอเค มาอีกแล้ว กูอีกแล้วเหรอมันมากูอีกแล้ว
โอเคครับ
ไม่สนใจกูสักคำเลยมันพูดตลอดเวลา
ข้าคือราชาแห่งกระดูก
เรื่องมึงฮะ เอาดิเอาดิปาดิปาปาปา โอ้กระตุกโอ้
ผมก็ขว้างระเบิดควันไปตั้งเยอะไง ระเบิดแม่งแหกอีก
โอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ข้างนึงมันถือไมโครโฟนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเลเซอร์ไอ้สัส
แหมคือมันมีโอกาสหมุนจนเป็นไมโครโฟนได้ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ฮาดิ คือมันหมุนจนเหมือนไมโครโฟนอะครั้งหนึ่งอะ ไม่ใช่คุณลองสู้มาแล้วก็หมุนเยอะๆบินไปรอบตัวมันเยอะๆมันหมุนไปไหมเอ้า
เยี่ยม
เหมือนจะเร็วกว่าครั้งที่แล้วไงไม่รู้อ่ะคุณเอาโซเลย
ตีแต่หัวครับผมโอเคนะก็ได้เหมือนเดิมครับผมก็แค่นี้นะครับผมอาจจะคลิปอาจจะเร็วนิดนึงเนาะก็แต่ว่า
นั่นแหละ แต่ว่า
ก็ boss fight มันมีแค่นี้
ประเด็นหลักคุณต้องไปดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่าง boss fight แค่นั้นเองครับเป็
ใช่ครับผม
นการโปรโมชั่นอีกคลิปหนึ่งครับ cross promo
ใช่ครับ คุณเนาะ เวิร์ดไนที .com
คลาสโปรโม บราโว
บ้าโอเคเราไปปิดที่โดมกันดีกว่านะฮะ
ครับปิดที่โดมนะคือไม่มีใครสนชุดกูเลยอ่ะ เออกูแต่งครึ่งชั่วโมงอ่ะบีมก็รอว่างานเนี้ยไม่มีใครสนชุดกูเลยอ่ะแม่
<laughs> ชุดมา represent ครับตึบจบ
จริงอยากย้อมผมนะ
<laughs> ชุดมา represent ครับจบอย่างเงี้ยจบ
จบ ผมแต่งชุดมา represent นะก็ถ้าผมไม่แต่งก็ไม่เกิดบัตรมูลไง
เออใช่
ใช่นั่นไงนั่นน่ะ ไล่คืบอีคืบ
กูขอโทษเชนแม่งปิดประตูใส่หน้าเชนเลยสัส นะฮะก็วันนี้ก็สนุกกันไปสำหรับบอส Mechanical 3 อัน 3 ตัวรวด นะฮะผมก็
ครับผม
นะก็
ทุกคนช่วยกันจุดหน่อย
ผมจะ นะครับผมบายครับ บาย
บายเดี๋ยววางระเบิดควันเยอะๆเลยมัน
อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมสับไข่นะครับ
Subscribe
Yeah.
Yeah. โอเคไปเลย